เฮ้ไม่พูดก็ช่างเถอะข้าถามเองก็ได้ ต้องขอบคุณท่านผู้อาวุโสทุกท่านที่ดูแลและฝึกฝนให้เซียนเอ๋อมาตลอดหลายปีด้วยนะขอรับ ในฐานะพี่ชายแล้ว กูช้างเกอคนนี้รู้สึกละอายใจมากจริงๆ หากพวกท่านไม่ว่าอะไร นี่คือยาเซียนและยาเม็ดเซียน ข้าหวังว่าพวกท่านจะยอมรับมันไว้นะขอรับ โถ่เอ้ยช้างเกอเอ๋ยเจ้านี่ช่างเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆเลยนะ เราไม่คิดเลยว่าจะมีเรื่องราวเบื้องหลังซ่อนเร้นถึงขนาดนี้ ขอรับทุกอย่างมันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ไม่เป็นไรหรอกขอรับ เรื่องจริงงั้นเหรอเจ้าคะ หัวใจมารโดยกำเนิด ไม่คาดคิดเลยว่ากูช้างเกอจะเกิดมาพร้อมกับสิ่งนี้ ใช่แล้วล่ะ กูช้างเกอนั้นมีหัวใจมารโดยกำเนิด และจำเป็นต้องระงับลักษณะมารนั้นที่กำลังจะตื่นขึ้น ก่อนหน้านี้ที่เขาขุดกระดูกแห่งมหาวิถีของเจ้าออกไป ก็อาจจะเป็นเพียงสัญชาตญาณแห่งมารก็ได้ แสดงว่ากระดูกเต๋ามหาวิถีก็สามารถช่วยให้เขาระงับลักษณะมารได้ใช่ไหม ถูกต้องแล้วล่ะ ถ้าอย่างนั้นถ้าข้ามอบกระดูกแห่งเต๋ามหาวิถีนี้ให้กับเขา ให้เขาขัดเกลามันก็น่าจะมีประโยชน์นะสิ บางทีมันอาจจะมีผลกระทบเล็กน้อย เพราะลักษณะมารนั้นไม่ค่อยจะมั่นคงมากนัก ยากที่จะบอกได้ว่ามันจะหายไปในทันทีได้ <laughs> ในเมื่อมีความสามารถถึงขนาดนี้ ปีนี้เจ้าคิดจะแต่งงานหรือเปล่าล่ะช้างเกอ ข้านั้นมีคู่มั่นแล้วล่ะขอรับ ถ้าอย่างนั้นเจ้าหนุ่มลองนี่หน่อยไหมล่ะ พอดีว่าข้าไม่สูบ ตัวข้านั้นชอบ NRT มากกว่าขอรับ <laughs> ไม่เป็นไร แล้วนี่เจ้าได้แต่งงานกับคนที่อายุน้อยกว่าเจ้าไหมล่ะ ข้ารู้นะว่าสเปคเจ้าแบบไหน เห็นว่าชอบเด็กอายุ 400-500 ปีแน่ <laughs> ข้าไม่มีกระดูกเต๋าแล้วนี่มันทำไมกันล่ะ เจ้านี่ช่างไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆ ข้านั้นเป็นพี่ชายของเจ้านะ ข้าไม่ได้ตกต่ำถึงขนาดที่ต้องใช้กระดูกของน้องสาวของข้าเพื่ออยู่รอดหรอก แต่ว่าหัวใจแห่งมารของเจ้าล่ะ ก็แค่หัวใจแห่งมาร ข้าจัดการเองได้ คิดว่าข้ากูช้างเกอเป็นใครกัน แต่ว่า ไม่มีตรงไม่มีแต่อะไรทั้งนั้นแหละ เมื่อครู่ข้าได้คุยกับผู้อาวุโสเถาเทียนแล้ว และนางก็บอกวิธีแก้ปัญหากับข้ามาแล้วด้วย เจ้าไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรที่ไม่จำเป็นเพื่อข้าอีกต่อไปแล้ว นี่ข้าแสดงละครหรือว่าโกหกเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่คาดคิดเลยว่าเจ้าหนุ่มช้างเกอจะเป็นพี่ชายที่อ่อนโยนและแสนดีถึงขนาดนี้ ที่ผ่านมาพวกเราทั้งหมดเข้าใจผิดกันไปเยอะเลยนะ ภาพเบื้องหน้าที่ข้าได้เห็นอยู่ มันทำให้ข้านึกถึงความรักกันลึกซึ้งระหว่างพี่ชายกับน้องสาวอย่างแท้จริง พอแล้วเลิกร้องได้แล้วนะ น้ำมูกของเจ้ามันเลอะเสื้อข้าหมดแล้ว เอ๊ะ เรื่องนั้นไอ ข้ามีเรื่องต้องไปจัดการต่อข้าคงต้องขอตัวลาก่อนนะขอรับ อาการบาดเจ็บของเหยาๆก็จังไม่จางลงดังนั้นข้าคงต้องขอฝากนางกับเซียนเอ๋อไว้ที่นี่ก่อนรบกวนท่านผู้อาวุโสดูแลพวกนางให้ด้วยนะขอรับ ช้างเกอเอ๋ยไว้กลับมาใหม่นะพวกเราชอบเจ้ามากเลยล่ะ เน่เน่เน่ช้างเกอดูเหมือนว่าเซียนเอ๋อจะไม่อยากให้เจ้าไปเท่าไหร่เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเจ้าไปแล้วนางจะต้องเสียใจมากแน่ๆเลย มันใช่ที่ไหนกันเล่าข้าเนี่ยอยากให้เขาหายไปไวๆเลยตั้งหาก เน่เน่เซียนเอ๋อน้อยเอ๋ยไม่ใช่ว่าเจ้าสนใจเขาอยู่หรอกใช่ไหม ไม่จริงนะไม่จริงนะไม่ใช่หรอกบ้างพวกเจ้านั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงกันล่ะท่านอาจารย์นี่พวกท่านเป็นอะไรกันหมดแล้วเนี่ย นายท่านขอรับ ตรวจสอบสถานการณ์ได้ว่าอย่างไรบ้าง เรียนนายท่านคุณสมบัติในการเข้าสู่สำนักเซียนที่แท้จริงในครั้งนี้จำเป็นจะต้องสังหารสิ่งมีชีวิตพลังหยินสมบูรณ์จำนวนหนึ่งขณะนี้ในหนานเซิ่งเทียนมีสนามรบพลังหยินสมบูรณ์และมีสิ่งมีชีวิตพลังหยินสมบูรณ์โผล่ออกมาจำนวนมากมีนักพจน์จำนวนมากเดินทางไปที่นั่นแล้วขอรับ พี่เย่เองก็ส่งจดหมายมาให้ข้าแล้วเหมือนกันสวรรค์ปรากฏพลังหยินสมบูรณ์อัจฉริยะและตัวประหลาดทั่วทุกมุมโลกจะแข่งขันกันเพื่อชิงตำแหน่งในสำนักเซียนที่แท้จริง เด็กให้อาหารม้าแห่งเขาหวงเทียนเจ้าจะมีอะไรทำให้ข้าประหลาดใจหรือเปล่านะ ออกเดินทางกันเถอะมุ่งหน้าสู่หนานเซิ่งเทียน ภาพได้ตัดมาที่หนานเซิ่งเทียน สนามรบพลังหยินสมบูรณ์ในหนานเซิ่งเทียนนี่เป็นโอกาสดีของพวกเราในการฝึกฝนทักษะ แต่ข้าได้ยินมาว่ามีพวกอสูรโบราณขั้นสูงเกิดขึ้นมามากด้วยเช่นกันหากพวกเราขัดแย้งกับพวกเขาล่ะก็ข้าเกรงว่ามันคงจะเป็นอะไรที่ยากลำบากเอานะสิ ใช่แล้วสิ่งสำคัญคือเราจะต้องฆ่าสิ่งมีชีวิตพลังหยินสมบูรณ์และหาคนที่ได้เข้าสู่สำนัก ส่วนเรื่องความขัดแย้งนั่นเลี่ยงได้ก็เลี่ยงยังไงคนพวกนั้นก็ไม่ใช่คนมีเหตุมีผลอะไรอยู่แล้ว ทุกท่านหลังจากที่พวกเราเข้าสู่สนามรบพลังหยินสมบูรณ์แล้วพวกเราจะต้องรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือกันนะ ได้เลยเอาตามที่พี่เย่ว่าเลยก็แล้วกันเข้าใจแล้ว ถ้าหากมีนายน้อยช้างเกินมาที่นี่ด้วยก็ดีนะสิพวกอสูรชั้นสูงนั่นจะได้ระวังตัวมากขึ้นตอนได้พบกับเขา ใช่แล้วละถ้าหากว่ามีนายน้อยช้างเกอพวกเราก็คงจะสบายใจขึ้นมากเพราะว่าเขานั้นเป็นคนที่พึ่งพาได้มากที่สุดแล้ว ก็นะเรื่องใหญ่ขนาดนี้พวกเราก็ต้องคิดถึงพี่กูอยู่แล้ว พวกเจ้าทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงกันหรอกก่อนหน้านี้ข้าได้ส่งสารไปบอกพี่กูแล้วจากที่ข้าคำนวณดูเขาน่าจะมาถึงในเร็วๆนี่แหละ ฮะศิษย์พี่ช้างเกอก็จะมาด้วยอย่างนั้นเหรอสุดยอดไปเลยตอนนี้ก็ไม่ต้องกลัวคนพวกนั้นอีกต่อไปแล้วนะสิ เมื่อกี้นี้เจ้าบอกว่า กูช้างเกอจะมาที่นี่สินะ เอ๊ะ นั่นมันองค์หญิงแห่งยอดเขาเทียนหวงนี่นา แล้วก็ ยังมีอสูรโบราณเฮยฉีเหลียนด้วย ใช่แล้วล่ะช่างน่าเกรงขามสุดๆไปเลย องค์หญิงกำลังถามพวกเจ้าอยู่นะ นี่พวกเจ้าหูหนวกหรือไงกัน <laughs> เพียงแค่พวกเราไม่ได้ออกมาจากยอดเขา ตอนนี้พวกเจ้าทั้งหมดก็เรียกตัวเองว่าเป็นอัจฉริยะกันแล้วเหรอ <laughs> ก็หวังว่าพวกเจ้าจะไม่ได้มีดีแค่คุยก่อนแล้วกันนะ น้อย เจ้าพวกนี้ อย่าเพิ่งทำอะไรเคลื่อนไหวเด็ดขาดเลยนะ คนพวกนี้แข็งแกร่งมาก แม้แต่ข้าก็ยังรับมือได้ยากเลย พูดด้วยกระแสพลังจิตนะขอรับ พี่กูได้ยืนยันแล้วว่าเขาจะมาที่นี่อย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ก็เท่านั้น ข้าเองก็ไม่มั่นใจ เจ้าก็คือเย่หลางเทียนสินะ ชายที่มีชื่อเสียงพอๆกับกูช้างเกอจักรพรรดิโบราณผู้มีคุณสมบัติเซียนที่แท้จริง อะไรกัน เท่าที่ข้าได้เห็นก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยนี่ ดูเหมือนว่ากูช้างเกออะไรนั่นเองก็คงจะมีดีแค่ชื่อเหมือนกันละเซ ไม่จริงหรอกนะ พี่กูก็คือผู้นำโดยชอบธรรมของคนรุ่นใหม่อย่างพวกเรา ข้าขอแนะนำให้เจ้ารู้จักคิดก่อนพูดซะบ้าง ฮะผู้นำโดยชอบธรรมงั้นเหรอ เป็นภูเขาที่ไม่มีเสือ มีแต่ลิงที่เรียกตัวเองว่าราชาสิไม่ว่า ใจเย็นก่อน อย่าเสียมารยาทให้มันมากนักสิ ในเมื่อเขาจะมา งั้นข้ากับพวกเจ้าก็อยู่ฝ่ายเดียวกัน ข้าไม่เชื่อว่าคราวนี้จะไม่ได้พบเขาหรอก ข้าคิดว่ามันก็คงจะไม่เหมาะเท่าไรหรอกมั้ง ในเมื่อก่อนหน้านี้พวกเรามีอะไรไม่เหมาะสมอย่างนั้นหรือ เป็นเกียรติของพวกเจ้าที่ได้ใกล้ชิดกับเรา ยอดเขาภูเขาหวงเหอไม่ใช่หรือไง ต่อให้เจ้าเป็นตระกูลเย่หรือว่าตระกูลหวัง ก็เทียบกับพวกเราภูเขาเทียนหวงไม่ได้หรอกนะ นี้ข้าจะรอการปรากฏตัวของเขาอยู่ที่แห่งนี้ ไม่จำเป็นต้องรอข้าหรอกนะ ข้ามาแล้ว ขออภัยที่ทำให้ทุกคนรอนานนะ